ผลไม้มงคล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ใครอยากทานอาหารแห้งนะคะ วันนี้อยู่ที่แผนกอาหารสดค่ะ มาสายแต่ดีกว่าไม่มานะคะ อาหารแห้งทะเลมาใหม่คุณลูกค้าทุกแบบเลยวันนี้ขายหนึ่งร้อยบาทค่ะ หลากหลายเมนูเดี๋ยวพาคุณลูกค้าไปชมด้วยกันนะคะ นี่ร้อยเดียวที่แผนกอาหารสดนะจ๊ะ ใครชอบทานอาหารทะเล แคลเซียมมาเต็มนะคะ ทั้งแคลเซียมจากกระดูกปลาแล้วก็แคลเซียมจากเม็ดงาด้วยนี่ ดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ปรุงง่ายทำง่ายนะคะ ไม่ต้องใช้เวลานานคุณลูกค้าเหมาะสำหรับวันที่ เร่งรีบ อ่า นี่ อันนี้เป็น ปลาแห้งนะคะ คุณลูกค้า ปลาแห้งค่ะ ใส่งาให้เยอะมาก เม็ดงามาเต็มเลย <laughs> ไม่ห่วงงานะเจ้านี้ ร้อยเดียวคุณลูกค้า ไม่เห็น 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 น่ารักน่ารักทีมงาน เดินผ่านกล้อง โอเคไปต่อค่ะ อันนี้เป็นปลาหางเหลืองโรยงาค่ะ ปลาหางเหลืองโรยงานะคะ หรือว่าเรียกว่าปลาหวานคุณลูกค้าดูงาเยอะมาก ร้อยเดียว งาเยอะมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทอดกลิ่นงาจะได้เต็มๆเลย ไม่ห่วงงาเลยเจ้านี้ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ไปดูต่อนะคะ ยังไม่พอ นี่ ปลาคางเหลืองนะคะ อันนี้เป็นแบบคนไม่ชอบงา นี่ก็หนึ่งร้อยบาท เยอะมาก แพ็คใหญ่ด้วย ร้อยเดียวคุณลูกค้าทานได้หลายวันนะคะ หรือใครชอบเป็นปลาเล็กๆแบบนี้ เอาไปทอด เอาไปทอดกรอบนะคะ ชุบแป้งนิดนึงก็อร่อยคุณลูกค้า ปลาใบไม้สักอย่างหนึ่งนะคะ อ่านไม่ออก ปลาเล็กอะค่ะ หนึ่งร้อยบาทคุณลูกค้าแห้งทอดกรอบนะ เมนูนี้ หนึ่งร้อยบาททั้งหมดเลยคุณลูกค้า และก็ยังไม่พอนี่ ปลาหมึกค่ะ นี่ อันนี้เป็นแบบแกะตาให้เรียบร้อยแล้วก็ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ ถามว่ามีประมาณกี่ตัวเนาะ ยี่สิบตัวประมาณนี้ ยี่สิบตัวแพ็คนี้หนึ่งร้อยบาทคุณลูกค้า ปลาหมึกแกะตาค่ะ หรือว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ เขาเรียกว่า ปลาแดงหวานค่ะ ตัวใหญ่มาก ปลาแดงหวานตัวใหญ่มาก อันนี้ก็แพ็คละหนึ่งร้อยบาทคุณลูกค้า หนึ่งร้อยบาททั้งหมดเลยคุณลูกค้าอยากทานอะไรแคปหน้าจอนะ คนที่อยู่ไกลนะ แคปหน้าจอแล้วแอดมินดูแลต่อให้ หรือถ้าอยู่ใกล้ก็แวะมาช้อปปิ้งที่แผนกอาหารสดนะคะ เป็นอาหารทะเลแห้ง หนึ่งร้อยบาททั้งหมดเลย ถ้าเขาเขามาแบ่งบรรจุเป็นแพ็คละหนึ่งร้อยก็จะดีนะคุณลูกค้าได้ทานหลายอย่างเออไม่ต้องซื้อถุงใหญ่แต่ได้ทานหลายๆอย่างอันนี้ก็ขายดีคุณลูกค้าเขาเรียกว่าปลาหมึกหยองขาวปลาหมึกหยองขาวนะคะหวานหวานเหนียวเหนียวอ่าอาหารทานเล่นเคี้ยวเล่นนะคะดีต่อสุขภาพด้วยหนึ่งร้อยบาทจ้า อาหารทะเล เขาจะพิเศษคือเขาจะมีเขาเรียกว่า และธาตุไอโอดีนที่อาหารชนิดอื่นไม่มีหาได้ที่ในอาหารทะเลอย่างเดียวเพราะฉะนั้นต้องทานด้วยเป็นประจำนะคะ <laughs> ต่อมาค่ะนี่ หมูฝอยจากคุณลูกค้าแพ็คนี้ก็หนึ่งร้อยบาทหมูฝอยชิ้นกำลังพอดีนะคะวิธีการเลือกหมูฝอยคือต้องเลือกที่แบบ ชิ้นแบบ เขาเรียกอะไรอะทานง่ายเออ ถ้าเจ้าที่ทำไม่ดีเขาจะติดกันเป็นพืชนะคะจะทานยากแล้วก็แข็งอันนี้ไม่แข็งค่ะกรอบหวานอร่อยหนึ่งร้อยบาทหมูฝอยค่ะอันนี้ไม่ใช่อาหารทะเลแล้วนะเป็นอาหารแปรรูป ต่อค่ะนี่ต่อมาเป็นของทานเล่นบ้างนี่ของทานเล่นบ้าง อ่ะ ปลาเกล็ดขาวค่ะนี่ใส่พริกให้ด้วยอ่า รสชาติหวานๆนะคะคุณลูกค้าอันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ไปต่อค่ะ หรือว่าจะเป็นนี่เลยค่ะปลากรอบ ทอด โรยงาหวานนิดๆแพ็คใหญ่มากแน่นๆแบบนี้เลยดูงา มาเต็มหนึ่งร้อยบาทคุณลูกค้าทานกับส้มตำได้ใส่ยำผลไม้ได้ทานเล่นๆก็ได้คุ้มมากหนึ่งร้อยบาทจ้า หรือใครที่ไม่ชอบทานงาไม่ชอบความหวานอันนี้เป็นแบบว่าชุบแป้งทอดกรอบค่ะนี่ปลาซิวทอดชุบแป้งบางๆกรอบๆอันนี้ก็คุณค่าที่คู่ควรร้อยเดียวคุณลูกค้า ยังไม่พอ หมดของทะเลแล้วเดี๋ยวพาไปดู พาไปดู เป็นของทานเล่นบ้างนะคะเดี๋ยวจะมีคนสวยเดินผ่านกล้องนะคะสบตาคุณลูกค้าพี่หน่อยดิไม่นะ มาดูของทานเล่นมุมนี้บ้างคุณลูกค้าขามา มาใหม่ก็อยากจะโชว์คุณลูกค้านะคะข้าวเกรียบราชาราชากุ้งถุงใหญ่ๆอย่างนี้ยี่สิบห้าบาทค่ะอันนี้เป็นมุมสินค้าโอท็อปนะคะคุณลูกค้า มาดูตรงนี้ดีกว่านี่ อาหาร อร่อยและดีตรงนี้เลยค่ะขนมโอท็อป เขาคือข้าวตังค่ะมีหลายหน้านะคุณลูกค้าเขาพัฒนาไปเรื่อยแล้วนะเมื่อก่อนก็มีแต่หมูหยองใช่ไหมเดี๋ยวนี้มีมีหน้าให้เลือกเยอะมากนะคะอันนี้เป็น ถุงขนาดหนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมนะคะข้าวตังหมูหยองอันนี้เป็นพริกเผาค่ะคุณลูกค้าถุงละ ถุงละสี่สิบเก้าบาทสี่สิบเก้าบาทจ้ะหรือว่าจะเป็นนี่เลยค่ะข้าวตังหน้าปลาหมึกย่างโอ้โห สุดยอดหลายๆคนน่าจะยังไม่เคยทานข้าวตังหน้าปลาหมึกย่างหน้าหมึกย่างนะคะ หรือว่านี่เลยค่ะ ข้าวตังหน้าไก่หยองอ๋อมีหมูมีไก่ มีปลาหมึกอ่ามีสามหน้านี่สี่สิบเก้าบาททั้งหมดเลยคุณลูกค้าสี่สิบเก้าบาททั้งหมดเป็นถุงซิปล็อกนะคะเพราะฉะนั้นทานไม่หมดก็ล็อกเก็บได้นี่สี่สิบเก้าบาทจ้า หน้าหมูหยองหน้าไก่หยองแล้วปิดท้ายด้วยนี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าขนมธัญทิพย์นะคะนี่เป็น ประมาณว่า แครกเกอร์อบกรอบ แครกเกอร์อบกรอบโรยด้วยธัญพืชเป็นแบบสุขภาพนะคะมีงาขาวงาดำมี เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะมีเม็ดเมล็ดฟักทองแล้วก็มี โรยหน้าหวานๆด้วยลูกเกด อาหารดีแล้วก็ประโยชน์เยอะอยู่ที่นี่คุณลูกค้าถุงนี้สี่สิบห้าบาทนะจ๊ะแครกเกอร์ธัญพืชนี่ใครที่อยากทานขนมอยากจะเคี้ยวอะไรแบบกรุบๆแต่ไม่อยากน้ำหนักขึ้นแนะนำตัวนี้เลยค่ะนะคะขนมแครกเกอร์จากธัญทิพย์อันนี้นำเข้าจากจากโคราชนะคะโคราชนำเข้าบุรีรัมย์นะคะจากเจ้าสัวค่ะ ใครสนใจแวะมาชิมนะคะคุณลูกค้าเอ้ยไม่ใช่สิแวะมาช้อปปิ้งไม่มีให้ชิมค่ะ ต่อจ้า อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่า ข้าวแตนน้ำแตงโมอ่านี่หลายๆคนชอบแต่ว่าที่ซื้อบางทีก็หายากนะคะนี่ข้าวแตนน้ำแตงโมของฝากจากโคราชเหมือนกันค่ะนี่ ถุงนี้สามสิบเก้าบาท มีหลายรสชาติด้วยโรยน้ำตาลนิดๆนะคะไม่เยอะไม่เยอะบางคนกลัวหวานไงอันนี้เขาโรยน้ำตาลให้นิดเดียวกรุบๆกรอบๆอร่อยอร่อยนะคะใครสนใจคุณลูกค้าที่มุม สินค้าโอท็อปของห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะคะอยู่ติดกับแผนกอาหารสดนะคะฝากไว้ด้วยค่ะคุณลูกค้าก็ยังมีอีกเยอะนะคะอันนี้คือแนะนำนำเสนอเป็นแค่บางส่วนนะคะจริงๆมีให้เลือกเยอะมากยังไงคุณลูกค้าที่ชอบทานขนมแนวประมาณนี้นะคะหรือว่าจะเป็นอาหารทะเลแห้งก็หนึ่งร้อยบาททั้งในไลฟ์สดและก็หน้าร้านเลยค่ะราคาเดียวกันนะคะอย่าลืมแวะมาช้อปปิ้งกันเยอะๆนะคะไลฟ์สดรอบนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบบ่ายนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ